พระปิดตาทำไมต้องปิดตา เผยตำนานสมัยพุทธกาลก่อนจะมาเป็นพระเครื่องยอดนิยม พระปิดตาเป็นพระที่เชื่อว่ามีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม หากมีการสร้างจากเกจิคณาจารย์ดังๆ บางท่านก็เชื่อว่าสามารถช่วยป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยจากเรื่องร้ายๆ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากประเทศกัมพูชา ก่อนที่จะขยายอิทธิพลเข้าสู่วงการพระเครื่องเมืองไทยในยุคแรกๆ ซึ่งมีการสร้างพระปิดตาจากเนื้อโลหะ พระปิดตาเนื้อโลหะยุคแรกได้แก่พระปิดตากุท้ายย่านอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาท ต่อมาจึงมีการสร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกลักและพระปิดตาพิมพ์อื่นๆ เช่นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรี จึงได้รับความนิยมแพร่หลายช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ หรือจะเป็นพระปิดตาวัดพับหรือวัดสิทธาราม พระปิดตาวัดหนัง พระปิดตาวัดทอง และพระปิดตาหลวงปู่สุข อีกทั้งยังมีพระปิดตาแร่บางไผ่และพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเป็นต้น หลายๆคนสงสัยทำไมต้องปิดตา คลิปนี้มีคำตอบครับ ความหมายเบื้องต้นของการปิดตาก็คือการปิดทวารหรือทางเข้าออกแห่งอาสวะกิเลสทั้งหลาย ซึ่งเราเชื่อกันว่ามนุษย์หรือจะเป็นสัตว์มีทวารหมายถึงประตูแห่งการเข้าออก9ทาง ได้แก่2ตา2จมูก2หู1ปาก รวมทั้งช่องขับถ่ายด้านหน้าและด้านหลังอีก2รวมเป็นทั้งหมด9นอกจากนี้พระปิดตายังเป็นพระที่สะท้อนถึงการสงบของจิตใจด้วยการปิดตาแง่ปริศนาธรรมการปิดตาหมายถึงไม่รับรู้วุ่นวายต่างๆ การสำรวมใจจากกิเลสและสิ่งยั่วยวนต่างๆ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่นเวลาเราจะฝึกสมาธิเพื่อความสงบของจิต เราก็ต้องปิดตา เพื่อจะได้ไม่รับรู้สิ่งยั่วยวนต่างๆ ที่จะเข้ามาทำให้เราอาจจะเสียสมาธิ หรืออาจจะทำให้เราได้รับรสกลิ่นเสียง พระปิดตาจะมีทั้งหมด 3 ประเภท 1. พระปิดตามหาอุด ชนิดปิดตานั่งยอง หรือปิดตากุมารในพระครรภ์ตามความหมายเดิมคือโพธิสัตว์เจ้าในพระครรภ์เป็นพระปิดทวารทั้ง9เต็มภาคปราศจากกิเลสเหมือนทารกในครรภ์มีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด ป้องกันอันตรายต่างๆ ภัยไม่มีบารมีเกิด 2. พระปิดตานั่งขัดสมาธิยกหัตถ์ปิดทวารทั้ง9ตามความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน หมายถึงพระปิดตาทั้ง 9 คว่ำพระพักตร์มีพุทธคุณด้านป้องกันอันตรายต่างๆ 3. พระปิดตานั่งขัดสมาธิยกหัตถ์ทั้งสองขึ้นปิดพระพักตร์เป็นส่วนอื่นเป็นพระเมตตามหานิยมและลาภผลเรียกว่าพระควัมปติหรือพระควัมบดีก่อนจะมาเป็นพระปิดตาตำนานและประวัติพระปิดตาเรื่องที่1พระควัมบดีหรือพระควัมปติคือนามหนึ่งของพระมหากัจจายนะหนึ่งในพระอรหังสมัยพุทธกาลท่านเป็นบุตรของพราหมณ์ในตระกูลกัจจายนะผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าจันทปัจโชตในกรุงอุเชนีนอกจากท่านจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถศึกษาอะไรได้รวดเร็วแล้วท่านยังมีรูปกายที่งดงามมีผิวพรรณดั่งทองคำต่อมาท่านได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจนเกิดความเลื่อมใสและสำเร็จเป็นพระอรหังจึงได้อุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกษุสัมปทาและพระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้เป็นเอกทัตในทางอธิบายความย่อให้พิสดารก็คือมีความสามารถเป็นเลิศในการย่อพระธรรมให้สั้นและเข้าใจง่ายด้วยความที่ท่านมีรูปกายที่งดงามมากทำให้หลายคนมักเข้าใจผิดว่าท่านคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเชื่อกันว่าความหมายของพระภควัมปติที่มีผู้เรียกขานนั้นหมายถึงผู้มีความงามละไม้คล้ายพระผู้มีพระภาคเจ้านอกจากคนจะเข้าใจผิดแล้วบางคนยังหลงไหลในรูปของท่านจนก่อเกิดกรรมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเมื่อเห็นโทษเช่นนี้แล้วพระมหากัจจายนะจึงทรุดองค์ลงนั่งคู่บัลลังก์ยกหัตถ์ขึ้นมาปิดพระพักตร์และอธิษฐานจิตเนรมิตให้กลายเป็นพระภิกษุอ้วนท้วนจะได้ไม่งามแต่หาได้ลดความเป็นผู้ทรงธรรมไม่ตอนที่พระภควัมปติท่านกำลังเข้านิโรธสมบัติทวารทั้ง9จะปิดสนิทไม่ยินดียินร้ายกับกิเลสทั้งหลายเป็นความดับสนิทของอาสวะกิเลสต่างๆที่ไม่อาจจะแผ้วพานได้อันเป็นการป้องกันสัพพะอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ตำนานประวัติของพระปิดตา เรื่องที่สอง อีกความเชื่อหนึ่งของพระปิดตาก็คือ พระควัมปติเถระ ผู้เป็นหนึ่งในอสีติมหาสาวก80องค์ กล่าวคือหมายถึงพระสาวกผู้ยิ่งใหญ่สำคัญ และเป็นภิกษุผู้บรรลุธรรมชั้นสูง คือพระอรหัตผล เดิมท่านเป็นบุตรในตระกูลเศรษฐี และเป็นสหายกับสมานพต่อมาเมื่อได้บรรพชาเป็นภิกษุสงฆ์และได้ฟังธรรมจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จนบรรลุเป็นพระอรหังพร้อมกับสหายท่านอื่น นอกจากนี้พระควัมปติเถระท่านยังมีฤทธิ์มากด้วยความในไตรปิฎกกล่าวได้คือ ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังเมืองสาเกต และประทับอยู่ในพระวิหารอัญชวัน ปรากฏว่าเสนาสนะไม่เพียงพอ ภิกษุจำนวนมากจึงต้องพักที่เนินทรายริมแม่น้ำสลาภู ซึ่งอยู่ไกลจากพระวิหาร แต่ทว่าในคืนนั้นเอง ก็เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากในยามวิกาล ทำให้สามเณรส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ พระพุทธเจ้าทรงทราบเห็นผล จึงตรัสให้พระควัมปติเถระ หยุดกระแสน้ำนั้นไว้ ซึ่งพระควัมปติก็สามารถใช้กำลังฤทธิ์ของท่านสามารถหยุดกระแสน้ำนั้นได้เป็นที่อัศจรรย์ พระพุทธเจ้า ท่านจึงสรรเสริญพระควัมปติเถระ เพื่อประกาศคุณ ให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นอบน้อมพระภควัมปติ ผู้ห้ามแม่น้ำสารภูให้หยุดไหลด้วยฤทธิ์ไม่ติดอยู่ในกิเลสและตัณหาไม่หวั่นไหวต่ออะไรทั้งสิ้น เป็นผู้ถึงฝั่งแห่งภพสำหรับพระปิดตาในเมืองไทย เกจิคณาจารย์ของเมืองไทยสร้างพระปิดตาให้ลูกศิษย์ของท่าน เพื่อเกิดพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีแต่ก็มีพระปิดตาเพียงไม่กี่เกจิคณาจารย์ที่ได้รับความนิยมตั้งแต่หลักแสนจนไปถึงหลักล้านสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจัดทำ8อันดับพระปิดตาที่มีมูลค่าหลักแสนขึ้นไปจะมีพระปิดตารุ่นไหนบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 8 เลยนะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์หลวงปู่จันทร์ท่านเป็นพระเชื้อสายเขมรที่มีความเชี่ยวชาญด้านไสยเวทมีคาถาอาคมแก่กล้าท่านมีความรู้ในการเล่นแร่แปรธาตุโดยท่านเอาเม็ดแร่ในคลองบางไผ่มาถลุงสร้างเป็นวัตถุมงคลพระปิดตาแร่บางไผ่ของท่านมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในประเทศและต่างประเทศในปัจจุบันพระปิดตามหาอุดอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดโชคลาภเป็นที่เสาะแสวงหาของทุกระดับชนชั้นโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของจริงหายากมากโดยมีความเชื่อที่ว่าแร่บางไผ่ที่หลวงปู่จันทร์นำมาสร้างพระปิดตานี้เป็นเครื่องรางธรรมชาติอย่างหนึ่งเรียกว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวสนนราคาการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนขึ้นไป มาต่อกันที่อันดับที่ 7 ต่อเลยนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เจียมวัดกำแพง หลวงปู่เจียมท่านเป็นคนจังหวัดชลบุรี จัดว่าเป็น1ใน 5 พระเกจิอาจารย์สายตะวันออก เป็นศิษย์ของหลวงปู่จีนวัดท่าลาด ท่านมีวิชาอาคมที่แก่งกล้า วิชาด้านไสยเวทท่านไม่เป็นสองรองใคร พระปิดตาของท่านมีทั้งเนื้อผงและเนื้อผงคุกลัก พุทธคุณจะเด่นด้านเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดบันดาลโชคลาภเรียกได้ว่ามีพุทธคุณรอบด้านจริงๆนะครับ พระปิดตาของท่านเป็นที่ต้องการของผู้นิยมและชื่นชอบพระเครื่อง ราคาอยู่ที่หลักแสนขึ้นไป หากเป็นพระปิดตาที่อยู่ในสภาพองค์สวยๆแชมป์ๆหลายแสนเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 6 พระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือ หลวงปู่จีนท่านเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราพระปิดตาของท่านถือว่าเป็นสุดยอดพระปิดตาของเมืองแปดริ้ว ท่านเป็นเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากในแถบตะวันออก มีลูกศิษย์มากมาย รวมทั้งพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่านในยุคต้นๆก็เคยมาร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่จีน อาทิเช่น หลวงปู่เจียม วัดกำแพง หลวงพ่อโตวัดเนิน หรือแม้กระทั่งหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนก็ยังเป็นลูกศิษย์ของท่าน พระปิดตาของหลวงปู่จีน มีพุทธคุณครบเครื่องทั้งด้านเมตตามหานิยมโชคลาภอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาด เป็นพระปิดตาที่มีมูลค่าสูง และเป็นที่เสาะแสวงหาของผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล การเล่นหาเปลี่ยนมือของพระปิดตาของหลวงปู่จีน คนในพื้นที่คนท้องถิ่นจะรู้เป็นอย่างดี ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือหากอยู่ในสภาพสวยๆ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไป 5. พระปิดตามหาอุดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่ทิมหรือพระครูภาวนาภิรัตน์ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่เป็นสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออกท่านเป็นคนสันโดษสมถะฉันอาหารเพียงมื้อเดียวท่านจะชอบออกธุดงค์เพื่อปฏิบัติธรรมและเรียนรู้วิชาต่างๆจากหลายๆเกจิคณาจารย์ท่านธุดงค์ไปหลายจังหวัดได้เรียนวิชาอาคมจากหลวงปู่สังเท่ารวมทั้งศึกษาจากครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาสและบรรพชิตวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมมีทั้งที่ได้รับความนิยมมากระดับที่ว่ากันว่าสูงถึงหลักหลายๆล้านแต่คลิปวิดีโอนี้ขอพูดถึงพระปิดตามหาอุดของท่านมีราคาในการเล่นหาเปลี่ยนมือค่อนข้างที่จะสูงนะครับเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไป อันดับที่ 4 พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง หลวงปู่เอี่ยม ท่านเป็นคนจังหวัดนนทบุรี เป็นชาวปากเกร็ดโดยกำเนิด เป็นพระที่ปฏิบัติกรรมฐานมาตลอดทั้งชีวิต เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านชอบออกเดินธุดงค์ไปทางด้านตะวันออก ริมชายแดนเขมร ได้พบกับชีปะขาวท่านหนึ่งชาวเขมร และได้ร่ำเรียนวิชาไสยเวทคาถาอาคมต่างๆ จนแตกฉาน จากวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาบวกกับได้ร่ำเรียนมาจากเกจิอาจารย์ ทั้งผู้เป็นบรรพชิตและเป็นฆราวาสมาบรรจุ และปลุกเสกเป็นพระปิดตาของท่าน พระของหลวงปู่เอี่ยม ท่านจะสร้างในแบบเนื้อผงพุทธคุณ และผงคุกลักจะมีพุทธคุณเด่นเข้มขลังครบเครื่อง ทั้งด้านโชคลาภเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันท่านปลุกเสกได้อย่างเข้มขลัง และอธิษฐานได้สำเร็จดังตั้งใจ ส่วนราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนจนไปถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 3 ต้องยกให้พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านบวชตั้งแต่สามเณรที่วัดประดู่ฉิมพี จนอุปสมบทเป็นพระภิกษุตลอดเวลาที่ท่านจำวัดอยู่ที่นั่น ท่านศึกษาเล่าเรียนทั้งวิปัสสนาธุระและคันธุระ หลวงปู่โต๊ะท่านยังมีอุปนิสัยชอบออกธุดงค์เพื่อไปปฏิบัติธรรมเพื่อหาความรู้ โดยท่านจะจาริกไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรม โดยได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อโหน่ง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลมากมาย พระของท่านทุกรุ่นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะจะได้รับความนิยมทุกรุ่น เช่น พระปิดตาจัมโบ้ พระปิดตาจัมโบ้2หรือจะเป็นพระปิดตาปลดหนี้ เมื่อปลดหนี้ได้แล้ว คนก็จะมานิยมพระปิดตาเงินล้าน พระปิดตาของท่านเป็นพระปิดตาที่มีค่านิยมเล่นหาตั้งแต่หลักหมื่น หลักแสนจนไปถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 2 พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน จังหวัดกรุงเทพมหานคร เดิมทีหลวงปู่ไข่ท่านจะเป็นพระที่อยู่แถบภาคตะวันออกเป็นศิษย์ของหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ และเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านชอบศึกษาและเรียนเวทมนต์คาถาอาคมชอบออกธุดงค์จนธุดงค์มาที่วัดเชิงเลน เมื่อชาวบ้านในสมัยนั้นเห็นท่านมีวัดปฏิบัติที่งดงาม จึงได้ร่วมกันนิมนต์ท่านจำวัดอยู่ที่วัดเชิงเลน ซึ่งต่อมาด้วยวัดปฏิบัติของท่านเป็นที่ประจักษ์ท่านจึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในเวลาต่อมา พระปิดตา ของท่านจะมีสีน้ำตาลเข้มขลัง ท่านปลุกเสกด้วยความเข้มขลังทุกองค์ จะลงรักปิดทอง เหรียญของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนก็นิยมไม่แพ้พระปิดตาของท่านนะครับ และเป็นที่มาของเหรียญมูลค่า 30 ล้าน ที่คุณบอยท่าพระจันทร์ประกาศตามหานะครับสำหรับพระปิดตาของหลวงปู่ไข่พบเห็นได้น้อยมากนะครับ เนื่องจากท่านสร้างเป็นจำนวนที่น้อยมาก จะมีพุทธคุณทางด้านอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดสนนราคาในการเล่นหาเปลี่ยนมือต้องว่ากันที่หลักแสนจนไปถึงหลักหลายๆแสนเลยทีเดียวนะครับ ปิดท้ายกันที่อันดับที่ 1 พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พระปิดตาองค์แรกที่ได้ชื่อว่าเป็นพระมูลค่าหลักล้านเป็นสุดยอดของราคาค่านิยมเล่นหาที่สูงมาก คือพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่แหละครับ หลวงพ่อแก้วท่านเป็นสหพันธมิตรกับหลวงปู่จีนวัดท่าลาดท่านทั้งสองมีการศึกษาและแลกเปลี่ยนวิทยาอาคมซึ่งกันและกัน และนำมาสร้างพระปิดตา พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วสร้างจากเนื้อผงคุกลักบางองค์ก็จะปิดทองมีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาด และพุทธคุณเมตตามหานิยมโชคลาภเรียกได้ว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ เป็นที่นิยมและชื่นชอบของนักสะสมนิยมพระเครื่องอย่างกว้างขวาง แต่องค์แท้ๆสวยๆจริงๆ หายากมากท่านสร้างเป็นจำนวนน้อย ถือได้ว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นพระปิดตาอันดับหนึ่งและเป็นหนึ่งในพระปิดตาเบญจภาคี มูลค่าการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านขึ้นไป จนไปถึงหลักหลายๆล้านนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ทั้ง 8 อันดับพระปิดตาเป็นพระที่ได้รับการสร้างมาตั้งแต่โบราณกาลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์จะมีรูปแบบเฉพาะการดูพระปิดตานั้นต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นศึกษาเนื้อหามวลสารให้ดี โดยเฉพาะการเช่าหาพระปิดตาที่มีมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนจนไปถึงหลักล้าน ท่านต้องศึกษาให้ดีๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับคลิปวิดีโอของผมจัดทำเพื่อเป็นแนวทางในการที่ท่านจะเก็บหรือเลือกสะสมพระปิดตาเมืองไทยนะครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการปั่นราคาแต่อย่างใดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ